ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขอความสุขความเจริญในพระธรรมวินัยจงมีแด่เพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าปีกุลนะตรงกับวัน อังคารที่ยี่สิบสี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ วันนี้จะมา ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาตนกับรักษาผู้อื่นนะฮะด้วยการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ เราดูหลักฐานในพระไตรปิฎกเลยเนี่ย ปรากฏอยู่ในสังยุตตนิกาย มหาวารวรรคเล่มที่สิบเก้าข้อที่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้านะคะเป็นปฐมเสทกสูตรนะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอควรปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ด้วยคิดว่าเราจักรักษาตน เธอควรปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ด้วยคิดว่าเราจักรักษาผู้อื่น บุคคลผู้รักษาตนชื่อว่ารักษาผู้อื่น บุคคลผู้รักษาผู้อื่นชื่อว่ารักษาตน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้รักษาตน ชื่อว่ารักษาผู้อื่นเป็นอย่างไรนะคะ พระพุทธเจ้าก็เฉลยว่า บุคคลเสพคือปฏิบัติ ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ ชื่อว่ารักษาผู้อื่น นะ นี่รักษาตนนะ บุคคล ภิกษุต้องการรักษาตนนะให้ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เนี่ยชื่อว่ารักษาผู้อื่นละ รักษาตนด้วยรักษาผู้อื่น ภิกษุพยายามภาวนาสติปัฏฐานสี่คือทำให้มีสติปัฏฐานสี่ขึ้นเนืองๆเนี่ย นี่ชื่อว่ารักษาผู้อื่นด้วยละ นะ ภิกษุที่รักษาตนด้วยการกระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่เนี่ยชื่อว่ารักษาผู้อื่นได้ละ นะสรุปแล้วมีอยู่สามข้อนะฮะคือ ปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่ ภาวนาสติปัฏฐานสี่กระทำให้มากสติปัฏฐานสี่ภาษาบาลีว่าเสวติภาเวติพหุลีกโรตินะฮะ ถ้ากำลังทำอย่างนี้อยู่เนี่ยคือกำลังปฏิบัติกำลังภาวนากำลังทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่เนี่ย เป็นการรักษาตนนะชื่อว่าเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย นะคะ ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย ก็บุคคลรักษาผู้อื่นชื่อว่ารักษาตนอย่างไร นะคะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงรักษาผู้อื่นด้วยการ อดทน ด้วยความไม่เบียดเบียน ด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา ด้วยความเอ็นดูกรุณานะ ชื่อว่ารักษา ตนไปด้วยก็คือการรักษาผู้อื่นด้วยสี่วิธีเนี่ยฮะ ก็เป็นการรักษา ตนไปด้วยนะคะ เข้าใจไหมอืม บุคคลผู้รักษาตนชื่อว่ารักษาผู้อื่นบุคคลผู้รักษาผู้อื่นชื่อว่ารักษาตนดังนี้นะคะ นี่จะมาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือ ตัวสติเนี่ยนะตัวสติเนี่ย จะเกิดพร้อมกับ จิตดีงามหรือว่ากุศลจิตเนี่ยทุกดวงเลย ตัวสตินะแต่เป็นสติระดับไหนเท่านั้นเอง คือเป็นสติในระดับโลกิยะหรือในระดับโลกุตระเข้าใจไหม สติจะต้องเกิดถ้าถ้าถ้าจิตดีเมื่อไหร่นะ ถ้าจิตดีงามเมื่อไหร่เนี่ยจะมี คุณธรรมเนี่ยเกิดร่วมถึงสิบเก้า สิบเก้าอย่าง นะคะมีศรัทธาสติหิริโอตปะอโลภะอโทสะตตระมัชฌตากายสงบจิตสงบกายเบาจิตเบากายอ่อนโยนจิตอ่อนโยนอย่างเงี้ยนะ สิบเก้าลักษณะนี้เกิดกับจิตดีงามทุกดวงเลยเพราะนั้นคนที่เขามีความรู้ในเรื่องของ สภาพจิตที่ดีงามเนี่ยสภาพจิตที่เป็นกุศลเนี่ยนะสภาพจิตที่ฉลาดเนี่ยเขาก็จะพยายามประคองจิตของเขาให้กุศลเกิดบ่อยๆเพราะว่าเวลากุศลเกิดแล้วมันทำไม มันสบาย คือมันมีภาวะกายสงบจิตสงบกายเบาจิตเบากายอ่อนโยนจิตอ่อนโยนกายควรแก่การงานจิตควรแก่การงานอย่างเงี้ย แต่เวลาจิตเป็นอกุศลเนี่ยมันจะเร่าร้อนมากเลยนะมันจะวุ่นวาย ซึ่งความไม่รู้ในเรื่องพวกเนี้ยเราก็เลยชอบโลภะจิตกันคือมันหัวเราะดีๆดาๆเราก็นึกว่ามันเป็นความฉลาดแต่สักพักเอาอีกละไม่ได้ดังใจก็หงุดหงิดระเบิดรำคาญง่าย ไม่มีปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้น ความรู้ในเรื่องของจิตเนี่ยช่วยได้มากว่าจิตที่ฉลาดมีลักษณะอย่างไรจิตที่ไม่ฉลาดคืออกุศลจิตเนี่ยมีลักษณะอย่างไรแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเพียงแค่จิต ใช่ไหมคะแต่วันนี้ที่จะมาให้ความรู้ก็คือมาให้ความรู้ว่าสติเนี่ยเกิดกับจิตดีงามทุกดวงฟังให้ดีนะ สติจะเกิดกับจิตดีงามทุกดวงแต่ ถ้าเป็นสติปัฏฐานสี่เนี่ยจะดีมากเลย เข้าใจไหม ถ้าสติที่เกิดนั้นกลายเป็นสติที่นึกถึงกายตามเป็นจริงอย่างเงี้ยกายคือกองสกปรกเป็นไงคะพอเห็นกายเป็นกองสกปรกเนี่ยมีราคะอยู่ไหม ไม่มีเด็ดขาดมีโทสะไหมไม่มีเด็ดขาดมีโมหะไหมไม่มีเด็ดขาดนะฮะเพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลังเจริญสติในกายเนี่ย ก็เป็นอันว่าเรากำลังรักษาตน คือทำให้ตนไม่มีโลภะโทสะโมหะ พอเราไม่มีโลภะโทสะโมหะมันเลยไม่ไปเบียดเบียดเบียนใครไง เข้าใจไหมฮะเลยเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย นึกออกไหมอย่างสมมติว่ามีคดีอะไรขึ้นมาสักคดีหนึ่งเนี่ย ปึ้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราขาดสติ พอขาดสติปั๊บมันก็โทสะขึ้นใช่ไหมพอโทสะขึ้นปั๊บ มันเบียดเบียนทันทีละไม่ไม่ถ้าสมมติถึงเราเป็นผู้น้อยเราไม่กล้าด่าเขาไม่กล้าแต่สายตานึกออกไหมฮะ สายตาที่ส่งออกไปด้วยโทสะจิตเนี่ยผู้ใหญ่ก็มองออก อาการที่มันแบบ อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่มีสติเนี่ยมันก็จะไม่มีสายตาที่เกลี้ยกล่อม ไม่มีน้ำเสียงที่เกลี้ยกล่อมไม่มีพฤติกรรมที่เบียดเบียนเพราะว่ามีสติอยู่เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติสติเนี่ยเลยเป็นการรักษาตนแล้วก็เลยเป็นการ รักษาผู้อื่นไปด้วย นะคะ แต่ทีนี้พอไปถึงว่าเราจะรักษาผู้อื่นเนี่ยคือผู้อื่นเนี่ยนึกออกไหมเราเจอคนปัญญาน้อย คนพูดไม่รู้เรื่องคนดื้ออย่างนะคนที่อวดฉลาด ไม่ฉลาดแต่อวดฉลาดจอจอจอจัดแจงจุนจ้านอย่างเงี้ยนะ เราก็ เป็นไงฮะ คุณธรรมที่เด่นขึ้นมาที่พุทธเจ้าสอนให้มีเด่นขึ้นมาก็คือความอดทน นะก็คือขันติซึ่งหมายถึงภาวะที่ชอบใจในกุศลอดทนไม่ยอมทำชั่วนะฮะเราจะไม่อดทนแบบกัดฟันกรดกรอดแต่เราจะมีความชอบใจในกุศลเนี่ย นึกออกไหมอันนี้เป็นคุณธรรมนะฮะขันติขันติประมังตะโปตีติฆาเนี่ยนะ ไอ้ตัวที่เผากิเลสได้ดีที่สุดคือภาวะที่เราชอบใจกุศลเนี่ย อ่าเวลาเราชอบใจกุศลก็คือให้กุศลเนี่ยก็คือคืออนุญาตให้กุศลเกิดที่ใจเราเนี่ยนะคือชอบอะมาเลยมาเลยกุศลตัวนี้มาเลย พอกุศลเกิดปุ๊บก็เหมือนสว่างมันก็ทำลายความมืดเกลี้ยงเลยก็เป็นการเผากิเลสเกลี้ยงเลยทั้งหมดเลยกิเลสทุกตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะทำจะรักษาผู้อื่นเนี่ยให้มีภาวะตั้งใจที่จะทำไมคะ จะชอบใจในกุศลอดทนไม่ยอมทำชั่วแม้เขาจะ โง่และอวดฉลาด แม้เขาจะอวดดีแม้เขาจะดื้อด้านแม้เขาจะพูดไม่รู้เรื่องแม้เขาจะพูดมากแม้เขาจะทำลายเราแบบ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราก็จะต้องแบบชอบใจในกุศลอดทนไม่ยอมทำชั่วอย่างเงี้ยนะซึ่งชาวโลกบางทีเขามองในแง่ว่าคิดแง่บวกอะไรอย่างเงี้ย อืมอย่างเช่นว่า ลูกศิษย์มันดื้อด้านมากอย่างเงี้ย เออก็ อาจารย์ก็บอกว่าเออนี่ฉันก็ได้ดีเพราะเธอนะรู้สึกขันติฉันเพิ่มขึ้น <laughs> ได้เพิ่มขันติบารมีนะอะไรก็ยังชอบใจในกุศลอยู่เนาะ หรือว่า เขามาโกงเงินไปอย่างเงี้ย ทวงยังไงก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็ตายไปอะไรเงี้ย เราไปบอกให้ลูกเขาลูกเขาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับหนูอะไรเงี้ยซึ่ง แล้วก็ไม่มีสัญญิงสัญญาอะไรด้วยใช่ไหมเราก็ เหมือนกับ loss ใช่ไหมมันก็เสียไปใช่ไหมเราก็เลยแบบ โอสาธุ ก็เลยได้บริจาคทานเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือคือยังชอบใจในกุศลอดทนคืออดทนไม่ไปเกลี้ยกล่อมเขาไม่ไปบีบคั้นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็น้อมจิตเชื่อเรื่องกรรมใช่ไหมว่าเออ ถ้ามันเป็นของเรายังไงมันก็ได้ถ้ามันไม่ใช่ของเรายังไงมันก็ไม่ได้และสุดท้ายทุกสิ่งไม่ใช่ของเราเลย นะอย่างนี้ก็คือเอาสติปัญญามาช่วยที่จะชอบใจในกุศลอดทนไม่ยอมทำชั่ว ถัดไปก็คือภาวะไม่เบียดเบียนอันนี้ก็เป็นความเก่งขึ้นมาอีกนะ คือเก่งมากขึ้นนะเนี่ยคือคือคือเก่งแรกๆนี่ก็คืออดทนนะ แบบอืมเอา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 เป็นว่าเออฉันก็ได้ฝึกบารมีกับเธอเนาะอย่างเงี้ยนะแต่ว่า เห็นแล้วอยากจะเขกหัวสักปึกหนึ่ง หรืออยากจะ ว่าให้สักหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่น้อมจิตไปว่าอะไรคะสาธุนิพพานคือความไม่เบียดเบียนขอให้ข้าพเจ้าอย่าเบียดเบียนเขาเลยอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราน้อมจิตอย่างนี้เรียกว่าเรากำลังทำไมเขาคะ เราก็รักษาเขาคือเราจะไม่เบียดเบียนเขาไม่เบียดเบียนเขาอย่างเงี้ย นึกถึงนิพพานไปเลยฮะว่านิพพานนี่คือความไม่เบียดเบียนเนาะ พอเรานึกถึงนิพพานเราก็โอ้ยเราต้องเอานิพพานไว้ก่อนเรามาบวชเพื่อนิพพานเราปฏิบัติธรรมเพื่อนิพพานเราอยู่ชีวิตเราเหลือน้อยละเราขอเอานิพพานไว้ก่อนคือไม่เบียดเบียน เป็นการรักษาเขาไหมคะ คือเราอยากจะ ด่ามันสักหน่อยเนี่ยขอบิดถูมันเลยอะไรอะไรเงี้ยเราก็หยุดหมด ไม่เบียดเบียนนี่คือการรักษาผู้อื่นชื่อว่ารักษาตนด้วยไหมคะ เพราะอะไรในขณะที่เรานึกถึงนิพพานว่าโอ้นิพพานคือความไม่เบียดเบียนนั้นสว่างไหมคะเวิบ ถ้าไม่นึกถึงนิพพานนี่ฉันเขกหัวเธอแล้วนะเนี่ย <laughs> มันก็เป็นการรักษาผู้อื่นด้วยความไม่เบียดเบียนแต่เป็นการรักษาตัวด้วยว่าเราจะมีคุณธรรมอะไรล่ะเราถึงจะไม่เบียดเบียนเขาได้อย่างเงี้ย อาจารย์แล้วถ้ามันเบียดเบียนไปเรียบร้อย <laughs> สมมติว่ามัน มันว่าเขาไปแล้วอย่างเงี้ย สติเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเบียดเบียนไปแล้วปุ๊บทำไมเลยคะ รู้เลยว่าเขาทุกข์ใช่ไหมก็ยุติการเบียดเบียนต่อแต่ว่ารีบทำให้เขาพ้นทุกข์ด้วยการทำไมคะ ด้วยการเป็นมิตรไมตรีเนาะแล้วก็เอ็นดูเขาด้วยการขอโทษเขาเลย เพราะเรารู้ว่าถ้าเราไม่ขอโทษเขาเนี่ยเขาจะทุกข์หนักเลย เข้าใจไหมฮะคือเราว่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 าเขาซึ่งที่ว่าไปเนี่ยถูกหมดคือเขาเนี่ยผิดจริงๆแต่เขาทุกข์มากเลย เขาทุกข์มากเลยเราก็บอกเออขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะที่ฉันก็เบียดเบียนเธอเกินไปเนาะสติปัญญาเธอยังไม่พร้อมที่จะรับฟังเรื่องนี้เนาะ พอฉันว่าเธอรุนแรงเนี่ยเธอก็ทุกข์หนักเลยใช่ไหมงั้นให้เธอไปมีเวลาใคร่ครวญนะลูกเนาะหนูไปใคร่ครวญนะลูก แล้วหนูก็จะรู้ว่าหนูผิดใช่ไหมเมื่อหนูผิดเนี่ยอาจารย์ก็ต้องสอนหนูนะแต่ว่าอาจารย์อาจจะสอน ไวไปหน่อยหรืออาจจะสอนแรงไปหน่อยนะทำให้หนูรู้สึก เศร้าหนูต้องออกจากความเศร้านะลูกเนี่ยเราก็ต้องเอ็นดูเขาหนูต้องออกจากความเศร้าด้วยการคิดว่าที่อาจารย์ว่าเราเนี่ยเพราะอาจารย์รักเรานะอาจารย์ไม่ได้เกลียดเรานะแต่อาจารย์คนเนี้ย ค่อนข้างจะนักเลงไปหน่อยเอะอะอะไรก็เปรี้ยงปร้างเลยอะไรเงี้ยเราก็มองว่าถ้าอาจารย์ไม่รักเรานี่เขาจะนิ่งเลยนะอะไรเงี้ยนี่คือความเอ็นดูเข้าใจไหมฮะ เพราะนั้นการรักษาผู้อื่นเนี่ยก็คือด้วยคุณธรรมสี่ข้อแต่ในคุณธรรมสี่ข้อนี้ต้องมีสติไหมคะ อย่าลืมว่า สติเกิดกับทุกจิตที่เป็นกุศล เอาใหม่พูดใหม่ สติเกิดกับจิตกุศลทุกจิต ถ้ามีจิตเป็นกุศลเมื่อไหร่สติต้องเกิดนึกออกไหมฮะแต่เกิดแบบนึกถึงกองสกปรกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เรารักษาผู้อื่นได้ผลมาก เกิดสติเกิดแบบนึกถึงเวทนาเฮ้ยมันก็แค่สุขทุกข์เฉยมันจะทุกข์แค่ไหนมันก็ทนได้เข้าใจไหมว่ามันเดี๋ยวมันก็ไป มามาไปไปเกิดเกิดดับดับมันจะทุกข์แค่ไหนก็ทนได้อย่างเงี้ยคือมันไม่ไม่ทุรนทุราย มันจะเฉยก็ไม่ประมาทหุ้ยถึงเฉยนี่ก็ไม่เที่ยงนะสถานการณ์ตอนนี้ดูเฉยๆนะเฮ้ยไม่เที่ยงนะเดี๋ยวก็แวบเปลี่ยนอย่างง้นเดี๋ยววับเปลี่ยนอย่างนี้เพราะนั้นก็น้อมจิตอยู่กับความไม่เที่ยงอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นสติสัมปชัญญะคือเป็นปัญญาไปเลยนะคะ เพราะนั้นวันนี้เอาธรรมะมาฝากญาติโยมนะเพราะว่าเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้เอาพุทธพจน์เป๊ะๆมาให้ฟังนะฮะแล้วก็ต้องการอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าแม้เราจะรักษาผู้อื่นด้วยความอดทน ด้วยความไม่เบียดเบียนด้วยความมีจิตเป็นมิตรไมตรีด้วยความเอ็นดูกรุณาเนี่ย ยังไงยังไงเราก็ต้องมีสติเป็นฐานเพราะสติเนี่ยเกิดกับทุกกุศลจิตนะฮะกุศลจิตทุกดวงมีสติเกิดแต่ถ้าเป็นสติทั่วๆไปเนี่ยบางทีมันอ่อนแอเข้าใจไหมฮะมันมันมัน drop มันมันหายไปง่ายแต่ถ้าเป็นสติในกายเวทนาจิตธรรมซึ่งเป็นความคมชัดของปัญญาด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราหลุดจากความหงุดหงิดรำคาญได้เร็วขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากธรรมะนี้ให้กับญาติโยมเนาะที่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างบีบคั้นให้ต้องอยู่ด้วยกันต้องคับแค้นกับความดื้อของลูกดื้อของพ่อแม่ดื้อของครูดื้อของนักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเจอในภาวะที่ต้องซ้ำซากจำเจอะไรเนี่ยเราก็เอาธรรมะเหล่านี้มาใช้นะคะสรุปว่ารักษาตนเป็นการรักษาผู้อื่นและรักษาผู้อื่นก็เป็นการรักษาตนทั้งหมดมีสติปัฏฐานเป็นฐานนะฮะขอให้ตั้งใจนึกถึงกายกองสกปรกตามเป็นจริงจะได้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนึกถึงเวทนาตามเป็นจริงก็จะได้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเพราะเวทนาสุขๆทุกข์ๆแล้วก็นึกถึงจิตตามเป็นจริงอีกว่าจิตมันเกิดแล้วมันก็ดับไม่ว่าจิตประเภทไหนมันยึดไม่ได้นะคะแล้วนึกถึงธรรมว่ามันก็เป็นเพียงธรรมอารมณ์ที่กระทบใจแล้วตอนนี้มันเป็นกุศลธรรมหรืออกุศลธรรมล่ะถ้ามันเป็นอกุศลธรรมไม่ต้องไม่ต้องกังวลกับมันเหมือนความมืดอ่ะเราก็รีบให้กุศลเกิดซะโดยด่วนเลยแล้วก็เกิดทีๆเลยเกิดตอนต่ออาจารย์มันไม่เกิดมันไม่เกิดแสดงว่าเธออยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ดีละเธอกำลังคบคนไม่ดีละเธอกำลังรับรู้แต่สิ่งไม่ดีละเธอเลยฝืดมากเลยที่จะเกิดความดีแต่ถ้าเธออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีคบคนดี มีวิถีชีวิตที่ดีเนี่ยเธอจะเกิดสิ่งดีๆได้ง่ายมากนะฮะก็ขออนุโมทนาสาธุการต่อท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ภาวนาสติปัฏฐานสี่ แล้วก็ทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่แล้วมีความอดทน ไม่เบียดเบียน มีจิตประกอบด้วยเป็นความเป็นมิตรไมตรีและมีความเอ็นดูเพื่อทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาททุกท่านเทอญ